นางอารียฉัตร อภิสิทธิ์อมรกุล หรือ เจ้เล้ง ดอนเมือง เจ้าของร้านค้าปลีกนำเข้าขนาดใหญ่ย่านดอนเมือง ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กร้านเจ้เล้ง ร้านจีเล้ง ในสภาพที่เจ้เล้งนอนบนที่นอน พร้อมรีวิวชีวิตหลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เจ้เล้ง เผยว่าปกติตนเป็นคนแข็งแรง ออกกำลังกายตลอด แต่หลังเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วมีอาการปวดทั้งตัว ไข้ขึ้น จำเป็นต้องทานยา พร้อมกันนี้ยังฝากคำแนะนำถึงผู้จะเข้ารับการฉีดวัคซีนให้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เมื่อได้รับวัคซีนแล้วให้พักผ่อน ดื่มน้ำเยอะๆเมื่อคืนปวดไปหมดทั้งตัว ต้องเรียกลูกน้องมานวด จับกล้ามเนื้อบีบเบาๆแขน และขาเสมือนมีเข็มทิ่ม นอกจากนี้ยังรู้สึกหนาว และมีอาการท้องเสียร่วมด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆจากไทบ้านนิวส์ ขอบคุณค่ะ